สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับไพ่ Two of Swords ไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบนี้นะคะ เป็นรูปหญิงคนหนึ่ง มีผ้าปิดตานั่งอยู่ริมน้ำ มือถือดาบสองเล่มที่ไขว้กัน ผ้าที่ปิดตาเธอ หมายถึงว่าเธอไม่สามารถมองเห็นทางออกจากสถานการณ์ที่กำลังประสบอยู่ในปัจจุบันได้ ดังนั้นจึงเพิกเฉยต่อทะเลแห่งอารมณ์ของตัวเอง ก้อนหินขรุขระ หมายถึงความยากลำบากที่อยู่เบื้องหลังของเธอนั่นเอง ดาบที่ชูขึ้นมีความหมายถึงการใช้ดุลยพินิจอยู่ในช่วงเวลานั้นๆ เธอกำลังอยู่ในสถานการณ์อันตราย ไพ่ใบนี้หมายถึงการจนมุมยังคิดอะไรไม่ออก ทั้งอยู่ในความกลัวอย่างมาก หรือไม่แน่ใจว่าจะหันไปทางไหนดี เธอจึงอยู่เฉยๆ ถ้าเธอมีความกล้าสักหน่อย เธออาจพบทางออกที่ดี ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ